สวัสดีค่ะวันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ โรคระบาดแห่งยุคดึกดำบรรพ์ โรคระบาดเป็นหนึ่งในหายนะที่ปรากฏในประวัติศาสตร์โลก ทว่านอกจากจะเป็นสาเหตุให้ผู้คนหลายร้อยล้านต้องล้มตายแล้ว บ่อยครั้งที่โรคระบาดได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ร่องรอยเก่าแก่ที่สุดของโรคระบาดมาจากกระดูกของสตรียุคหินใหม่คนหนึ่ง ที่ถูกพบในปีค.ศ. 2018 ที่เมืองฟาวคอพิง ซึ่งอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศสวีเดน โดยทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยโกเทนบอร์กแห่งสวีเดน ร่างของสตรีผู้นั้นถูกพบในสุสานของมนุษย์ยุคหินใหม่ ซึ่งมีโครงกระดูกฝังอยู่ทั้งหมด 77 ร่าง ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า หญิงคนดังกล่าวเสียชีวิตเมื่อ 4,900 ปีก่อน โดยตอนเสียชีวิตเธอมีอายุได้ 20 ปี ทว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ กระดูกของเธอมีร่องรอย DNA ของแบคทีเรียที่ชื่อ เยอนิเซียเพสติส ซึ่งเป็นแบคทีเรียต้นกำเนิดของเชื้อกาฬโรค โรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุด และเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตของประชากรกว่า 500 ล้านคนตลอดระยะเวลากว่า 7,000 ปี จากการศึกษาได้พบว่า สาเหตุที่สตรีผู้นี้เสียชีวิตน่าจะเป็นเชื้อกาฬโรค นอกจากนี้ในเวลาต่อมา ยังพบร่องรอยคล้ายกันในกระดูกของร่างอื่นๆที่อยู่ในสุสานเดียวกัน ซึ่งเป็นได้ว่าชุมชนนี้อาจจะถูกกาฬโรคโจมตี หลังยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลงเมื่อ 12,000 ปีก่อน มนุษย์ได้มีพัฒนาการเข้าสู่ยุคหินใหม่ และเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต จากสังคมนักล่าสัตว์หาของป่า มาเป็นสังคมเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ โดยมนุษย์เริ่มต้นเพาะปลูกเมื่อราว 7,000 ปีก่อน ในดินแดนเมโสโปเตเมีย จากนั้นวิถีชีวิตแบบเกษตรกรก็แพร่ไปยังพื้นที่ต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ได้ประมาณการอย่างหยาบๆไว้ว่า ในช่วงปลายยุคหินใหม่ของยุโรปเมื่อ 5,000 ถึง 6,000 ปีก่อน ยุโรปมีประชากรราว 7 ล้านคน และมีชุมชนขนาดใหญ่ที่มีคนอาศัยอยู่ 20,000 ถึง 40,000 คนอยู่นับ 10 แห่ง ซึ่งใหญ่กว่าชุมชนที่ใหญ่ที่สุดของช่วงต้นยุคหินใหม่ถึง 10 เท่า นักประวัติศาสตร์จึงมักเรียกชุมชนเหล่านี้ว่า การตั้งถิ่นฐานขนาดยักษ์ mega settlement ทว่าการตั้งถิ่นฐานขนาดยักษ์เหล่านี้ มีหลายแห่งกลับล่มสลายไม่ได้ขยายตัวต่อเนื่อง จนถึงยุคทองแดงและยุคบรอนซ์ ซึ่งการล่มสลายของชุมชนเหล่านี้เคยเป็นปริศนาข้อหนึ่ง จนเมื่อมีการพบร่องรอยของโรคระบาดปริศนาดังกล่าวก็เริ่มคลี่คลาย นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า กาฬโรคน่าจะเริ่มระบาดขึ้นในชุมชนกสิกรรมของวัฒนธรรมคูคูเตนีไตรพินเลีย ในแถบยุโรปตะวันออกเฉียงใต้บริเวณฝั่งตะวันตกของทะเลดำ ซึ่งชุมชนเหล่านี้ถือเป็นการรวมกลุ่มตั้งถิ่นฐานที่ใหญ่ที่สุดของยุคหินใหม่ จากการศึกษาของนักโบราณคดีพบว่า วัฒนธรรมคูคูเตนีไตรพินเลีย กินพื้นที่กว่า 350,000 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยชุมชนหลายแห่งที่มีประชากรราว 20,000 ถึง 40,000 คน ที่อยู่รวมกันในพื้นที่เพียง 3-4 ตารางกิโลเมตร โดยชุมชนในยุคหินใหม่มักอยู่รวมกันแน่นหนา เนื่องจากการชลประทานยังไม่ขยายไปมากพอ อีกทั้งยังเพื่อป้องกันการโจมตีทั้งจากเผ่าเร่ร่อนรวมถึงชุมชนกสิกรรมอื่นๆ และเนื่องจากแถบนี้ได้มีการติดต่อค้าขายกับพื้นที่อื่น นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่า เครือข่ายการค้าในยุคแรกๆที่ผ่านทุ่งสเตปทางตะวันออก ได้นำเอาแบคทีเรียเยอนิเซียติดมากับขบวนสินค้า แม้แบคทีเรียชนิดนี้จะมีถิ่นกำเนิดในแถบทุ่งสเตป โดยแฝงอยู่กับสัตว์ฟันแทะ แต่เพราะประชากรแถบนั้นไม่หนาแน่น สุขอนามัยจึงไม่เลวร้ายนัก เชื้อจึงยังไม่มีผลร้ายแรง ทว่าเมื่อเชื้อดังกล่าวเดินทางมาถึงชุมชนที่มีคนนับหมื่นอยู่รวมกันในพื้นที่แคบๆ ปะปนกันทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยง และมีภาวะสุขอนามัยที่ย่ำแย่ รวมถึงมียุ้งฉางซึ่งเป็นสถานที่โปรดของพวกฟันแทะ จึงทำให้เชื้อส่งผลกลายเป็นโรคระบาด และแพร่ไปยังชุมชนอื่นๆผ่านขบวนสินค้า เมื่อมีคนจำนวนมากในชุมชนขนาดยักษ์ล้มตายจากโรคระบาด จึงทำให้คนที่เหลือต้องอพยพหนีและชุมชนก็ล่มสลาย ยังไม่นับว่าโรคระบาดได้ทำให้ประชากรเดิมของยุโรปลดลงเป็นจำนวนมากในช่วงปลายยุคหินใหม่ เช่นกรณีของบริเตนที่เชื่อว่า โรคระบาดทำให้ประชากรเดิมบนเกาะล้มตายไปกว่า 80% ผลที่ตามมาหลังการระบาดในยุคหินใหม่จบลงคือ การอพยพของประชากรจากทุ่งสเตปในรัสเซียตะวันออก ที่เข้ามาในยุโรปช่วงต้นยุคทองแดงจนถึงยุคบรอนซ์ และได้เปลี่ยนแปลงลักษณะของชาวยุโรปจนเป็นอย่างที่เห็น แต่เดิม ชาวยุโรปในยุคน้ำแข็งและยุคหินใหม่ตอนต้น มีผิวสีเข้ม ในตาสีน้ำตาล ผมดำ ร่างสันทัด จนถึงเมื่อราว 8,000 ปีก่อน จึงเริ่มได้รับยีนที่ทำให้มีผิวสีอ่อน ตาสีฟ้า ร่างสูงใหญ่จากกลุ่มชนที่เริ่มอพยพมาจากทุ่งสเตป และเมื่อเกิดโรคระบาดที่ทำให้ประชากรเดิมลดจำนวนลง จึงทำให้ประชากรที่มีลักษณะแบบผู้อพยพจากตะวันออกเข้ามาแทนที่มากขึ้น ทั้งยังทำให้ภาษาพูดและวัฒนธรรมเดิมถูกเปลี่ยนไปตามกลุ่มผู้อพยพมาใหม่ด้วย มาถึงตรงนี้อาจจะพอสรุปได้ว่า ผลจากโรคระบาดในยุคหินใหม่ ได้ทำให้ชาวยุโรปมีลักษณะอย่างที่เราคุ้นเคยกัน ทั้งยังทำให้ระบบภาษา วัฒนธรรม และความเชื่อเปลี่ยนไปจากเดิมก่อนจะกลายมาเป็นรากฐานวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของยุโรปในเวลาต่อมา หากชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ในทุกๆวัน ขอขอบคุณค่ะ